สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับเด้อ มาครับว่ามื้อนี้ลุงเอ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะท่าป้าอรเนาะ นี่ครับ ลุงละตำหยังเนาะ นี่ครับพริก พริกนะครับใส่ ลุงตำพริกก่อนนะครับเด้อ มาเบิ่งครับว่าลุงสิตำหยังให้ท่าป้าอรนะครับเนาะ กับข้าวตอนเที่ยงนะครับ เฮ็ดกับข้าวรอป้าอรครับ ว่าลุงสิตำหยังเนาะ บ่อยากแหลกพริกก็ได้ นะครับแหลกแล้วพริกครับ พริกนะครับเด้อ มาลุ้นว่าลุงสิตำหยังครับ ทายกันเบิ่งดูครับตำหยัง ทายถูกบ่สิพากันทายถูกบ่ว่าลุงสิตำหยังน้อ นี่ครับ ตำแตงนะครับเด้อตำแตงรอป้าอรครับ มื้อนี้กับข้าวเที่ยง ป้าอรครับตำแตง ลุงเครื่องปรุงลุงก็บ่มีหยังหลายดอกครับมีแค่นี้แหละ ปลาร้าต้มครับ น้ำปลาร้าต้มนะครับเด้อนี่ นี่ครับปลาร้าต้ม น้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อย ครับน้ำปลา นี่ก็น้ำมะนาวครับ น้ำมะนาวคั้นเลยครับคั้นเองนะครับน้ำมะนาว ลุงคั้นเองครับ โอ้ยันเปรี้ยวพอสปอ ใส่หลายโอ้น้ำมะนาวก็ได้ มีผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับผงนัวอืม บ่มีหยังครับเครื่องปรุงอะไรมะเขือเทศกับบ่มีครับบ่ได้ซื้อมา <laughs> ตำแบบบ้านๆเลยครับง่ายๆครับ โอ้คือสีแดงเนาะ ตำแตงก็ได้ ซิมมันก็ได้บาดเลย เป็นอะไรเนาะ ชิมก่อน พอดีแล้วเนาะ อืมพอดีพอดี แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นอันว่าเซ็ตครับ เดี๋ยวตักใส่จานก่อนครับ นี่ครับตำแตงลุงเพชรนะครับเด้อนี่กับข้าวเที่ยงครับรอป้าออนครับตำแตงครับ นี่ครับ นี่ครับมาครับมากินนำกันด้วยครับกินข้าวเที่ยงครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวลุงก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อตำแตงครับรอป้าออน สวัสดีนะครับ